大家好同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับอูหาเล่าชื่อกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราซื้อจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของ 动物的量词动物的量词动物แปลว่าอะไรคะนักเรียนจำได้ไหมคะเราซื้อเคยสอนไปแล้วเฟยฉางห่าวค่ะ 动物แปลว่าสัตว์ เตอะนะคะคำนี้อ่านว่าเตอะแปลว่าของเลี่ยงสือแปลว่าคำลักษณะนามค่ะ ดังนั้นต้งอู้เต๋อเลี่ยงสือจึงแปลว่าคำลักษณะนามของสัตว์ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าวันนี้เราจะไปเรียนคำไหนกันบ้าง และลักษณะนามในภาษาจีนที่ใช้กับสัตว์พูดว่าอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยเราจะไปดูคำลักษณะนามของสัตว์นะคะ เรามาดูความหมายของคำลักษณะนามกันก่อนค่ะ คำลักษณะนามนะคะ คือคำนามที่เอาไว้บอกลักษณะของคำนามที่อยู่ข้างหน้าค่ะ หรือเพื่อแสดงลักษณะหรือชนิดของสิ่งนั้นๆ ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ มักจะเขียนอยู่หลังจำนวนนับนะคะ เช่น กระดาษหนึ่งแผ่น คำว่าแผ่นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคำลักษณะนามค่ะ หรือว่าโต๊ะหนึ่งตัว คำว่าตัวก็จะเป็นลักษณะนามของคำว่าโต๊ะค่ะคำลักษณะนามตัวแรกนะคะ ที่เราจะเรียนกันก็คือคำว่าจือ จือ จือ นักเรียนเราออกเสียงตามเราซื้อสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ จือนะคะ เป็นลักษณะนามที่ใช้กับสัตว์ขนาดเล็ก ขนาดไม่ใหญ่มาก ซึ่งเราสามารถอุ้มไหว นักเรียนพอจะเดาออกไหมคะว่า จือเนี่ยสามารถใช้กับคำศัพท์หรือสัตว์อะไรได้บ้าง อ่า ถ้าไม่รู้เราไปดูตัวอย่างที่เราซื้อเตรียมไว้ให้เลยค่ะสัตว์ที่ใช้กับลักษณะนามคำว่าจือนะคะ ก็จะเป็นตัวแรกคือคำว่าโกค่ะ โก หรือสุนัข นักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ ตัวต่อไปคือคำว่า จี จี ไก่ นักเรียนลองออกเสียงค่ะเฟยฉางห่าวค่ะ ตัวต่อไปคือคำว่า มาว มาว แมวนั่นเองค่ะ นักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ ถ้านักเรียนอยากจะบอกว่าสุนัขหนึ่งตัว ไก่หนึ่งตัว แมวหนึ่งตัว หรือว่าแมวหนึ่งตัวนะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า อี้จือ อี้จือ โก นั่นเองค่ะ อี้จือโกแปลว่าสุนัขหนึ่งตัว หรือ อี้จือจี ไก่หนึ่งตัวค่ะ หรือ อี้จือมาว แมวหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ ก็จะมีสัตว์หลายประเภทนะคะ ที่สามารถใช้กับอี้จือได้ นักเรียนก็นำจำนวน จำนวนก็คือตรงนี้นะคะ บวกกับลักษณะนามคือตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้คือจำนวน เราสามารถเปลี่ยนตัวเลขได้ค่ะ เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็สามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนามค่ะ เช่นเราอยากใช้คำว่าจือ เราก็จะเป็นอี้จือ แล้วก็สัตว์ นั่นเองค่ะ ลักษณะนามตัวต่อไปนะคะ คือคำว่าเถียว เถียว เถียว นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ เถียวนะคะ เป็นลักษณะนามที่ใช้กับสัตว์ที่มีลักษณะเรียวยาว จะมีขาหรือไม่มีขาก็ได้ค่ะ มาถึงตัวอย่างที่สามารถใช้กับลักษณะนามของคำว่าเถียวได้นั่นเองค่ะ เถียวสามารถใช้กับสัตว์ที่มีลักษณะเรียวยาวจะมีขาหรือไม่มีขาก็ได้ค่ะ งูเป็นสัตว์ชนิดแรกที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ งูในภาษาจีนเราจะเขียนว่าเฉอ เฉอ เฉอ นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ อันนี้นะคะ ปลาเราซื้อเคยสอนไปแล้ว จะออกเสียงยากนิดนึง ออกเสียงว่าหยี หยี หยี ลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ ถ้าเราจะพูดว่างูหนึ่งตัวเราสามารถพูดได้ว่า อี้ อี้เถียว เฉอ อี้เถียว เฉอ อี้เถียวเฉอ หรือว่าจะบอกว่าปลาหนึ่งตัวก็พูดได้ว่า อี้เถียวหยี นะคะ อี้เถียวเฉอ อี้เถียวหยี ก็คือ อี้เถียวเฉอ งูหนึ่งตัว อี้เถียวหยี ปลาหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ ลักษณะนามตัวต่อไปนะคะ คือคำว่า ผี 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 นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ ผีนะคะ เป็นลักษณะนามของม้าและสัตว์ตระกูลม้าเท่านั้นค่ะ ม้าในภาษาจีนเราออกเสียงว่า หมา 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 นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ ดังนั้นถ้าเราอยากจะพูดว่าม้าหนึ่งตัวเราสามารถพูดได้ว่า อี้ ผี หมา อี้ ผี หมา ส ผีกับหมานะคะ เสียงสามทั้งคู่ ดังนั้นเราจึงต้องเปลี่ยนคำว่าผีเป็นผี ม้าหนึ่งตัวเราจึงพูดได้ว่า อี้ผีหมา นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ นามตัวต่อไปนะคะ เราจะใช้คำว่า โถ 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 นักเรียนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ โถ เป็นลักษณะนามที่ใช้กับสัตว์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างของสัตว์ที่สามารถใช้กับคำว่าโถได้นะคะ ตัวแรกนะคะคือคำว่า จู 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 หมูค่ะ นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ ตัวต่อไปเราซื้อเคยสอนไปแล้วคำว่า ต้าเสี่ยง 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 นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ ตัวสุดท้ายที่เราซื้อยกตัวอย่างนะคะ คือเสือ เสือในภาษาจีนเราออกเสียงได้ว่าไงคะ เราซื้อเคยสอนแล้ว เฟยฉางห่าวค่ะ เราออกเสียงได้ว่า หลาวหู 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 เสียงสามเสียงสามเจอกันต้องเปลี่ยนเสียงด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ จู จู หมู ต้าเสี่ยง ช้าง หลาวหู เสือ ถ้าเราอยากบอกว่าหมูหนึ่งตัวเราสามารถพูดได้ว่า อี้ โถ อี้โถ จู ช้างหนึ่งตัวพูดได้ว่า อี้โถ ต้าเสี่ยง เสือหนึ่งตัวพูดได้ว่า อี้โถ หลาวหูค่ะ ลักษณะนามตัวต่อไปนะคะ คือคำว่า เฟิง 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 นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ เฟิงนะคะ เป็นลักษณะนามที่ใช้สำหรับอูฐโดยเฉพาะเลยค่ะ อูฐนะคะ ในภาษาจีนเราสามารถพูดได้ว่า ลั่วถัว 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 นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ อูฐนะคะ เราจะใช้ลักษณะนามว่า เฟิงค่ะ ถ้าเราอยากบอกว่าอูฐหนึ่งตัวเราสามารถพูดได้ว่า อี้เฟิง อี้เฟิง ลั่วถัว นั่นเองค่ะ อี้เฟิง ลั่วถัว แปลว่าอูฐหนึ่งตัวค่ะ ที่เราได้เรียนคำลักษณะนามของสัตว์กันแล้วนะคะ เรามา เรามาทำการเลี่ยนสี เลี่ยนสีหรือว่าทบทวนกันเลยดีกว่าค่ะ คำแรกนะคะ อ่านออกเสียงว่า เฟยฉางห่าวค่ะ อ่านออกเสียงว่าเถียว ใช้กับสัตว์ลักษณะใดคะ เฟยฉางห่าวค่ะ ใช้กับสัตว์ที่มีลักษณะเรียวยาว ซึ่งจะมีขาหรือไม่มีขาก็ได้ค่ะ คำที่สองนะคะ ออกเสียงว่า เก่งมากค่ะคำที่สองค่ะออกเสียงว่าเฟิงเฟิงใช้กับสัตว์ชนิดใดคะ เฟยฉางห่าวค่ะเฟิงนะคะเป็นลักษณะนามที่ใช้สำหรับอูฐโดยเฉพาะค่ะ ตัวที่สามค่ะคือคำว่า เก่งมากค่ะคำว่าจื้อ จื้อ จือใช้กับสัตว์ประเภทใดชนิดใดคะ เฟยฉางห่าวค่ะ จือนะคะเป็นลักษณะนามที่ใช้กับสัตว์ขนาดเล็กซึ่งเราสามารถอุ้มไหวค่ะ ตัวที่สี่คำว่า เฟยฉางห่าวค่ะคำว่าผีผี ผีนะคะเป็นลักษณะนามของม้าและสัตว์ตระกูลม้าค่ะตัวสุดท้ายอ่านว่า เฟยฉางห่าวค่ะอ่านว่าโถ โถ โถนะคะ เป็นลักษณะนามที่ใช้กับสัตว์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ค่ะ ที่เราได้เรียนเรื่องลักษณะนามของสัตว์ไปแล้วนะคะได้เรียนสีทบทวนไปแล้วก็มาถึงจั่วเย่จั่วเย่หรือว่าการบ้านนะคะการบ้านของเราซื้อมีหนึ่งใบเท่านั้นค่ะด้านบนจะเป็นใบความรู้เรื่องลักษณะนามของสัตว์ที่เราซื้อสอนไปในวันนี้ ด้านล่างจะเป็นแบบฝึกหัดคำชี้แจงเราซื้อมีอยู่ว่า ให้นักเรียนเลือกลักษณะนามของสัตว์มาใส่ให้ตรงกับสัตว์ที่กำหนดให้เช่นตัวแรกของเราซื้อเราซื้อให้มาเป็นอูฐให้นักเรียนนำลักษณะนามของอูฐมาใส่ให้ตรงกับอูฐนะคะ ถ้านักเรียนคนใดยังไม่เข้าใจสามารถสอบถามเราซื้อได้ตลอดเวลาเลยค่ะ